นี่ครับ เงื่อนก็จะหายไป เราจะซ่อนเงื่อน แล้วก็ตัดออกครับ เอาไฟแช็กอยู่ไหน อืม ครับ ไฟแช็กเราก็จะจุด ปมไอ้เชือกที่เราตัดเมื่อกี้ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะผมจะให้ดูรายละเอียดไปเลย ผมจะใช้กาว กาวร้อนที่ผมมีอยู่ เพราะว่ากาวร้อนบ้านผมใช้ประจำ เนี่ยหยอดไปตรงที่เรามัดเชือกหยอดไปเลย อยู่ได้นานครับ ใครที่ว่าอยู่ได้ไม่นานลองดูนะครับ ผมใช้มาแล้วมันอยู่ได้นาน นี่ครับทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก แล้วก็หยอดกาวเข้าไปบ้าง เติม เข้าไปนิดหน่อยเผื่อ ให้มันรัดเข้าไปเลย โอเค ครับต่อไป อยู่แล้วผมจะเจาะรูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาเหล็กมาเจาะรูให้ดู ครับท่านผู้ชม ผมก็จะเจาะรูนี่ครับคำนวณนั้นเหล็กเพื่อผมเหล็กก็เหล็กนั่นแหละครับเหล็ก ขาตั้งเบ็ดผม ผมก็จะเจาะไล่มาเลยครับ เล็งมันพอดีพอดี นี่ครับ แล้วแต่เราจะเอาน้อยเอามากขนาดไหน หนึ่งสองสามสี่ห้าผมเอาข้างนี้ห้า ข้างนี้สักสองก็พอครับ ไว้ระบาย โอเคครับท่านผู้ชม นี่ครับ รูนี้เรา เอาไว้เป็นช่องอากาศเวลาแสงสว่างมันส่องเข้ามานะครับแสงสว่างมันจะส่องเข้ามา แล้วปลาไหลมันจะมองเห็นสว่างสว่างแล้วมีเหยื่ออยู่ข้างในมันจะเข้ามาถ้าเราไม่เจาะรูมันทึบเกินไปจะไม่ค่อยเข้า ครับผมขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมครับ นี่ครับก็จะเสร็จแล้วนะครับเนี่ย